สู เฮาอยู่เจียงใหม่มา 30 ปี๋แล้วค่ะก่อนออกเจียงใหม่นะ
เตียวอยู่ในนี่นี่
เราจะเห็นครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่ๆ ก่อนตางออกเจียงใหม่นะเจ้า ก่อนตี้จะเข้าลำปูนนะคะ เส้นจะไปลำปาง ต้องยอมรับเลยว่าบ่เกยฮู้ว่าตังหลังมีวัดนะเจ้า ก๋ายไปก๋ายมาเฮาก็ยกมือไหว้ตลอดเนาะ ตี้พระธาตุดอยติอะเจ้า วันนี้ก็เลยแบบ เออ ไหนๆ จะไปทำธุระ แล้วก็หลงไป ขี่รถหลง ต้องไปยูเทิร์นตังหน้าปู๊
ถ้าไปน้ำแม่งนี่มันมีกาแฟอยู่
นว่าจะถึงลำปางละ ไหนๆ ก็ก๋ายมา แม่บอกตรงนี้มีวัด ก็เลย เออ แวะขึ้นไปดูหน่อย ทุกคน มันว้าวมาก คือฉันบ่เกยฮู้เลยว่าตรงนี้มันมีวัด
โอ
นึกว่ามีแต่พระองค์หลวงๆ
้
ครูบาศรีวิชัยบ่ดายเนี่ย คือเข้าไปก็คือในวัดมีสัตว์เยอะมาก มีนกยูงแบบปล่อยเตียวไปเตียวมาอี้นะเจ้า เนี่ย คือฉันไปดูแบบนกยูงตรงที่ไม้ตะเคียนทุกคน นกยูงสะบัดหางหล่นหื้อต่อหน้าเลย ถ้าบ่ติดว่าเป๋นของวัดนี่ เอาปิ๊กบ้านแล้วเนี่ย และด้วยความที่แบบเออ
ไหนนกยูงไหน
มันมีสัตว์เยอะมีแพะ
มีแพะเออ
มีนกยูง มีหื้ออาหารป๋าอย่างเงี้ย ก็เลยปาเด็กๆ มาไหว้พระโตยนะคะนี่ ข้างหน้าที่เราเห็นครูบาใหญ่ๆ
นะโมตัสสะ
นะเจ้าเปิ้นก็จะมีฐานยื่นออกมาหื้อเรามานั่งไหว้พระเปิ้น
ภะคะวะโต
ไหว้ครูบาตังลุ่มเนาะ
กล่าว
ถ้าแหงนไปก็คือครูบาองค์ใหญ่มาก
อะระหะโต
ใหญ่มากแบบ
สัมมา
กล้องยังบ่สามารถจะจับภาพท่านได้ตึงหมดเลยเจ้า
สัมพุทธัสสะ
ถ้าอยากจับได้ตึงหมดก็อาจจะต้องถอยหลังออกไป
อะยัง
ซึ่งก็จะตกระเบียงไปก่อน แล้วก็
วุจ
พอหันไปนะคะ
ติ
จากครูบาเนี่ยก็จะเป็นวิวเมืองเจียงใหม่
สิ ริวิ
วิวถนน
ชะโย
ทุกคนเปิ้นออกแบบมาดี
นะ
ดีมาก
มานะ
คือแบบเหมือนคิดมาแล้วอะเอ้ย
มหาเถโร
อ้าว ครูบาวางไว้ตรงนี้ เฮาขับรถมาจากละปูน เฮาก็จะเห็นครูบา
อุตต มะสีโล
เฮาขับรถมาจากเจียงใหม่ เฮาก็จะเห็นครูบา เหมือนครูบาแบบ
นะระ
อวยพรอวยชัยหื้อเฮาเดินทางปลอดภัยก่อนจะออกจากเจียงใหม่เอี้ยนะเจ้า
นะระเดี๋ยว
ใผตี้ก๋ายไปก๋ายมามีเวลาก็ลองแวะขึ้นไปไหว้พระธาตุ
เทเวหิ ปูชิโต
ไปไหว้ครูบาศรีวิชัยตี้วัดพระธาตุดอยติก่อนนะเจ้า
โสระโห
แล้วข้างบนก็คือมีวิหาร วิหารสวยมาก วิหารแบบโบราณนะคะ วิหารไม้นะ มีน้องแมวด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจหาหวยบนตัวเลข
ฟ้าฟ้าวะ
เอ้ย หาหวย
ส่งพ่อเป็นตัวแทนหาเลข
บน ไม้ตะเคียนนะเจ้า เห็นสามีก็เจ้า
กับคุณไก่
คุณพ่อกำลังทำภารกิจเพื่อครอบครัวนะคะคุณพ่อกำลัง
คุณไก่บอกว่าอะไรข้าวสาร
ยืนจ้องอยู่เจ้า ยืนจ้องหาตัวเลขบนไม้ตะเคียนนะเจ้า
เลขที่คือเขา เลขเขาอยู่ในนี้